สวัสดีค่ะ นี่คือไฟโซล่าหนึ่งร้อย วัตต์ ใช้ติดให้ความสว่างตามถนนทางเดินสวนสนามหญ้าใช้ได้ทุกที่เลย ให้คุณนะคะประหยัดค่าไฟ หรืออาจจะไม่เสียค่าไฟเลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สวนหรือว่าไร่นา ไม่มีไฟฟ้าก็ใช้ได้จ้า ตัวไฟโซล่ารุ่น หนึ่งร้อย วัตต์ กระจกแข็งแรงทนทาน กันน้ำทนแดดทนฝน สามารถติดกลางแจ้งได้สบายๆเลยค่ะ จะติดนอกบ้านก็ได้ หรือว่าจะติดในบ้านก็ได้ พอด้านหลังของเขามีขาเหล็กนี่ตั้งแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะยึดน็อตไปเลยก็ได้ค่ะและในส่วนของโซลาร์เซลล์นะคะ ตัวขอบเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทาน ในส่วนของแผงค่ะ โซลาร์แท้นะ และด้านหลังนะนี่เลยจ้ะ มีขาเหล็กนะคะ สามารถตั้งก็ได้ หรือว่าจะยึดน็อตติดก็ได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถควบคุมด้วยรีโมทได้เลย หรือว่าจะตั้งค่าเป็นแบบอัตโนมัติ เปิดปิดเองได้ ใช้งานง่าย สะดวกมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาใช้งานให้ดูกันดีกว่าค่ะ ปิดไฟให้หนูหน่อย ปิดไฟหน่อยนี่ อันเนี้ยเดี๋ยวกดเปิดปิดเองด้วยมือนะ ควบคุมการเปิดปิดเองให้ดูค่ะ นี่คือแสงจากไฟโซลาร์เซลล์นะ สว่างมาก ดีมากเลย นี่ค่ะ ปิดด้วยมือก็ได้แบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่านี่คือการควบคุมด้วยมือนะ อันนี้คือการควบคุมเองผ่านรีโมท แต่ว่าเราสามารถตั้ง auto ได้ค่ะ เวลากลางวันเขามีแสงอย่างเงี้ยเขาก็จะปิดเอง เดี๋ยวกด auto กันเลยปึ๊บ เปิดไฟให้หน่อยค่ะ สมมติว่านี้คือกลางวัน เห็นไหมคะ ดับแล้ว แล้วถ้าเป็นกลางคืนค่ะ ปิดอีกรอบจ้า นี่ค่ะ ตั้ง auto เองเลยไม่ได้กดนะจ๊ะ สะดวกมากๆเลยค่ะ พอไม่มีแสงไฟก็ติดสว่างเองแบบนี้เลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ซื้อ หนึ่ง ให้อีก สอง ได้ไปเลยทั้งหมด สาม ตัวจ้า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางทุกออเดอร์ ย้ำนะจ๊ะ เก้าร้อยเก้าสิบ เก็บเงินปลายทาง สนใจ F มาเลยจ้า